เอาละครับโอ้ ไอดีครับโอ้ ถอนเอาละครับอืม เอาละครับวิ่งปูวิ่งปูครับโอ้ เอาละครับโดนไหม ตรงติ้งทำงานหรือเปล่าโดนแล้วครับตรงติ้ง ปลาอะไรเอ่ยหนักๆอยู่เหมือนกัน ปึ๊บกินอีกแล้วครับ ตรงติ้งตรงติ้งทำงานดีครับวันนี้โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้หมวกฟางชิงหลิวพากันมาที่ คลองสิบสามนะครับ วันนี้ตกด้วยระยะสองเจ็ดครับ ไม้ตายสองตะขอครับ เอาละครับจับจีบีตูดเรียบร้อยไม้แรกไปกันเลย ไม้แรกลงน้ำไปแล้วครับมาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง มันจะหมานไหม โอ้น้ำแรงครับ ทุ่นเราจะยืนน้ำอยู่หรือเปล่า ตอดครับอืม เอาไม้แรกก็เกี่ยวยอดไม้ซะแล้วครับ โอ้ตอดแรงครับปลาอะไรเอ่ย อ่ะครับไม้สอง ไปกันต่อ ตอดครับโอ้ โอ้ โอ้ ขนาดเศษเศษขนมปังนะครับโอ้โหถึงว่าโฉบแรงครับ ตัวแรกมาแล้วครับเป็นปลาแปบครับ เฮ้ยปลาแปบหรือปลาหรือกระซิวควาย โฉบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับ เอาไว้ก่อนครับตัวประกัน หาอะไรใส่กระชังไว้ก่อนครับ เอาละครับ มาครับไปกันต่อ เอาละครับโอ้ ไอดีครับโอ้ เป็นกำมังครับยุกยิกยุกยิกอยู่นานแล้วครับ นี่ครับมาคลองสิบสามต้องได้ปลากระมังนะครับ ว้ายุกยิกยุกยิกอยู่ครับโอ้โห ไปกันต่อ ถอนเอาแล้วครับอืม เพียนไซส์สวยเลยครับยกเลยนี่ ยึกยักยึกยักอยู่นานครับ ไปกันต่อ เอาละครับวิ่งปูวิ่งปูครับโอ้ หมอตะกับไซส์สวยครับโอ้ นี่ หมอตะกับไซส์ดีครับฝ่ามือได้อยู่ครับ ไปกันต่อ เอาละครับนี่ หมอตะกับน้อยครับ ไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยครับ พอทอดได้อยู่ ไปกันต่อ พอได้อยู่ครับ อะไรนะครับ ปลากระมังปลาปลาหมอตะกับ ถอนนะ ไหลกันต่อ เออไหลลงไหลลงครับ บิสมิลลาห์ อืม ลงตุ้งติ้งเพิ่มสักคันดีกว่าครับ ขำๆไปครับ นะครับเพิ่มความน่าจะเป็น ใส่ตุ้งติ้งเข้าไปอีก สักหนึ่งคัน หมดเลยเป้าหมายฝั่งนู้น ไป อ้าวไปไม่ถึงครับ ลงได้แค่ตรงกลาง กินกันครับเริ่มหิวครับ ฝั่งโน้นงัดปลากระมังแล้วครับ ฝั่งนี้ยังเงียบกริบ เอาละครับมาแล้วครับนี่ เป็นปลาอะไรเอ่ย เกี่ยวใต้คางมาด้วย โอ้ ปลาสร้อยอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เสน่ห์ธรรมชาติครับ ลายปลาไม่ซ้ำหน้าเลยครับตัวนี้ ไปกันต่อ เอาแล้วครับโดนไหม ตรงติ้งทำงานหรือเปล่าโดนแล้วครับตรงติ้ง ปลาอะไรเอ่ยหนักๆอยู่เหมือนกันครับโอ้กำมังครับ นี่ครับตรงติ้งทำงานแล้วครับ อือหือ เกี่ยวมาสองตะขอเลยครับ อืมก็พอได้เหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยตกนะครับตุ้งติ้ง ใกล้ๆแถวนี้แหละครับ ข้างหน้าเราเลยครับ ใกล้ๆแถวนี้เลยอึ๊บอืม แดดเริ่มไล่ครับอ่าไปนี้หน่อย อึ๊บ นะครับ ไปกันต่อ เอ่อ อาจจะต้องขยับไปเป็นสามหกดีกว่าครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนั่งข้างบนครับเลื่อนหนีแดดครับ คันสามหกคันสามหกอยู่ไซ โอ้กินโหดครับ โอ้ตัวใหญ่ซะด้วยสิครับอืมปลาอะไรเอ่ย โอ้ตะเพียนตะเพียนไซส์ดีครับ อย่าอย่าเข้าย่าไอ้แมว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  มานี่ปึ๊บโอ้นี่ครับ เพียนไซส์สวยเลยครับ แป๊บนึงแป๊บนึง สลันนัวเลยครับทีนี้ ไปกันต่อ ออกไกลๆตรงนี้แหละ ปึ๊บกินอีกแล้วครับ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งทำงานดีครับวันนี้โอ้โห ตุ้งติ้งทำงานดีครับ โอ้โหปลาอะไรเอ่ย เป็นกระมังครับ กระมังไซส์ดีนะครับ <laughs> ตุ้งติ้งพี่ ตุ้งติ้งทำงานต่อเนื่องเลยครับ กำลังไปเช็คมุมกล้องครับเพราะว่า ขยับมุมนั่งขึ้นมาตกหลิวข้างบนนี้ครับ ตุ้งติ้งก็กินพอดี เอาละครับส่งงานนะครับ วันนี้ก็ กินเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่ได้ เนี่ยปลาตะเพียนปลากระมังไซส์สวยๆครับ ไว้พบกันใหม่ที่หมายธรรมชาติที่ไหนสักที่หนึ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ